จวด เฮ้ย มื้อนี้คือเห็นหน้าน้อมื้อนี้อีหล่า น้องสมาย อิสมายป๊าดบ่เห็นหน้าหลายมื้อไปจั่งใดมาจั่งใดลูก
ไป
เอาแต่ปิดวงพู้นติหึ
ถ่าย
แต่ปิดวงพู้นน่ะ
ปิดวงไปหาหมอค่ะ ไปตรวจไทรอยด์
เออนั่นแหล้วแต่ปิดวงก็บ่เห็นแหม
แล้วก็ไปยาวเลยค่ะย่า ไป ถ่าย MV ค่ะ
พู้นแหล้วมีการไปถ่าย MV พู้นเด้ โต ย่าก็ฟังอยู่นะได้ย่าดูคลิปอยู่นะสวัสดีค่ะ โอ๊ยก็ส่ำม่วนนั่นล่ะก็ส่ำอันนั้นล่ะ <laughs> ย่าดูอยู่ดูคลิปหนูอยู่กับไอ้ง้อน่ะไอ้ง้อน้อยน่ะเออนางก็เสียงดีอยู่เดะล่ะก็เสียงดีอยู่ก็เสียงดีก็หยังอยู่ ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีคนไปทำให้ใช่ไหม
แม่นค่ะ
เออ เออสร้างว่าแท้ของผู้ใดก็คือหยองๆนั่นติ
เป็นเฮียหมูหยองค่ะ
เฮียหมูหยองไปเฮ็ดให้ว่าติโอ้ตอนนี้ไปถ่าย MV แล้วเรียบร้อยลงแล้วเรียบร้อย
แม่นค่ะ
ได้จักปานใดแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ แสนเท่าใด แสนกว่า
ออกมาหนึ่งมื้อสองมื้อนี่บ่
แม่นค่ะ 2 มื้อค่ะ
โอ้ก็ไคอยู่เดะล่ะติดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ติด
ติดอะไร
23ในมาแรง
23 มาแรงบ่อ๋อเอาก็สิไปเรื่อยๆล่ะแหมเนาะเขาบ่เคยเห็นเขาก็สิมากดเบิ่งโอ้แต่ย่าก็ยังไปกดเบิ่งโอ้ไม่ใช่ธรรมดาตั่วนี่น้องสมายนี่ <laughs> แอดมินนางก็รู้จักไป ทำสิ่งที่ตัวเองชอบชอบอยู่บ่
มัก
เอาลำเป็นอยู่ติ
ลำ
ลำเป็นบ่
บ่ค่อย
ได้จักกลอนบ่ลำให้ย่าฟังจักกลอนแหน่ อีหล่าได้กลอนใดลูกเสียงดีอยู่นะย่าฟังแล้วอะแก้วเสียงหนูได้อยู่ ถ้าจะรำจะร้องจะเดินกลอนนี่ก็โอเคอยู่นะคิดว่าน่ะ มีสักกลอนไหมที่จะว่าให้ย่าฟังเนี่ย
ได้ค่ะ
เอากลอนไหนคะ เอาถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวย่าจะบอก
เอาเลยแม่นบ่คะ
จ้ะเอากลอนหยัง
กลอนอิหยังล่ะ <laughs>
เป็นกลอนรำหรือเป็น
เป็นกลอนลำค่ะ
กลอนรำโอเคของใคร ในแนว idol
เป็น ทำนองขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นขอนแก่นนี่อ๋อเป็นลำขอนแก่น
แม่นค่ะ
ขอนแก่นเป็นเดิน หรือจะรำซอย
หนูบ่ค่อยเก่งเรื่องลำปานใดค่ะ
รำเดิน
เดี๋ยวสิลองลำให้คุณย่าฟัง
รำเดินหรือรำเดินก่อน เอา
เอาจักหน่อยเนาะค่ะ
เอาจักหน่อยเข้าๆดูอีหล่าฟังเสียง
เดชะบุญหนุนค้ำ ได้มาลำจนถึงที่
อืม
ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้ารามแสง
เออ
บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีแผ้วพราวทอแสงประโลมไหล
อืม
ภายในใจตันตื่น ออกมายืนดอกว่าทา
อืม <laughs> อุ๊ย ช่างว่าเป็นแท้ <laughs> แต่ถ้าฝึกก็ได้อยู่เดะถ้าฝึกอะฝึกทำนองตอนนี้นางก็คือว่านางรำใหม่เว้าใหม่รำใหม่บัดนี้นางก็เลยบ่ทันได้คือบ่มั่นใจเจ้าของแม่นบ่
แม่น แม่น
ยังมีเสียงสั่นแล้วก็คือบ่มั่นใจตัวเองว่าเออเจ้าของสิประมาณนี้จั่งซี้แหมมันก็ใหม่พี่น้องแต่ว่านางมีแก้วเสียงอยู่นางมีแก้วเสียงเสียงดีอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
เออถ้าฝึกก็ได้ค่ะเพราะว่าหน้าตาต้นทุนนางมีอยู่แล้วหน่วยก้านหน้าตานางมีอยู่แล้วได้อยู่แล้วอะ ครับผมน้อง โอมน้องอาร์ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณย่าหนูขออนุญาตนะคะ
ค่ะโอ้เสียงดีเสียงดีเสียงดีไม่ธรรมดา
ฮัลโหลค่ะ ค่ะเข้ามาที่โดมได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เสียงดีหนูก็ต้องไปหัดแล้วต้องไปหัดลำซอยลำเพลิน เพราะว่าอยู่กับลำเพลินหนูต้องหัดลำเพลินค่ะลูก โอ้ยเด้ชายเหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น อันสาวติ๋มยิ้มบ่หวานที่ง่ายๆก็หัดไว้ เพราะว่าเสียงหนูได้อยู่ การร้องการรำเราก็ต้องฝึกต้องหัดเอา ได้อยู่ดอก ถ้าหนูอยากร้องอยากรำนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพราะแอดมินนะ ถ้าอยากร้องอยากรำก็โอเคได้อยู่ เออ โอเคอยู่นะ
ย่านะครับย่านี่ขวดเท่าไหร่ครับ
15 บาทครับ
5 บาท
สแกนไปเลยลูก โอ
ย่า
้
ย่าผมขอแทรกหน่อยได้ไหมขออนุญาตหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
พอดีว่าผมมีกลอนอยากให้ย่าฟังคือพอดีครับ
ครับ
มาฮอดแต่เหิงครับมื้อ
มาฮอดมื้อคืนนี่ประมาณตี 1ตี 2
มาฮอดมื้อเช้านี่ว่า เกือบเที่ยง
เป็นจั่งใด
โอ้ยอยากฮอด
เขาเลิกดึกปานใดเขาเลิกดึกปานใด
ลงมา เลิกกันเลิก5 ทุ่มแล้วแม่
อ๋อเออๆๆ
ผมมากับรถแห่มากับบ่าวเบียร์
ติ อ๋อ
ก่อนลำเพื่อนคือ
อ๋อลำเพลินครูเดี๋ยว
ก็เลยมาช้าครับมาช้าแหน่จักหน่อย
เอาประมาณสัก คนละคลิปก่อนลูกเดี๋ยวค่อยอย่าแทรกแซง
โอ้ยขอโทษขอโทษครับผม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออเอาคนละคลิปเอาคนละคลิป เดี๋ยวให้สัมภาษณ์อีหล่าน้อยก่อน ได้ยินว่านางไปเฮ็ดซิงเกิลใหม่ไปเฮ็ด ถ่ายเอ็มบอก MV อยู่ทุ่งอยู่ท่าอันเพลงหยังเกาะเพลงหยังเกาะ
ชวนน้องลงทุ่งค่ะ
ชวนน้องลงทุ่งพะนะลงทุ่งลงทงลงทุ่ง <chuckles> เอาว่ากันนะว่ากันนะ
นี่ละเนาะวิถีบ้านนา อยู่ไร่อยู่นาลงทุ่งลงท่าคือเก่า ไปอยู่เมืองไกลเป็นไดแน่หมู่เจ้า ไปอยู่เมืองใหญ่เป็นไดแน
พ่อดีนะคะ
หมู่เจ้า คันคิดฮอดบ้านเฮาก็ฟ้าวตาวคืนมา
อืม
เมื่อบ้านแน่เด้
<chuckles> คิดจั่งใดจั่งอยากไปร้องเพลง <laughs> โอ๊ย
คือ หนูบ่ได้ตั้งใจว่า อยู่ดีๆเพิ่นก็ติดต่อมาค่ะย่า
อ๋อ
แม่นค่ะ
เขาได้ยินหนูร้องเหรอ หรือว่ายังไง
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
<laughs>
เพิ่นก็ติดต่อหนูมาหนูก็ตกใจคือกันค่ะ
เออ โอ้ อย่าป่วยเด้อ อย่าป่วยเด้อซุมนั้นอย่าป่วยเด้อ
อือ อือ
คันป่วยแล้วแอดมินซุกขึ้นเลย
<chuckles>
<laughs> เออ ก่อนลำเอา สมมุติว่าอีหล่าหัดว่าลำเพลินได้บ่ลูก ลำเพลินน่ะ
ฟ้านำคุณย่าแม่นบ่คะ
เออ อันที่ว่าเปิดผ้าม่านกั้งอะแหม ลำเพลินอะไรนะ เต้ยสะเดิด ลำเพลินเต้ยสะเดิดน่ะ
ไปค่ะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวิ
เดี๋ยว
นหัวใจ
คุณย่าคะหนูขออนุญาตค่ะ เพิ่นมาส่งของค่ะ
ค่ะ ๆ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม มาตุ้มมารุม ด้วยใจเบิกบาน มาเต้ยสะเดิด สืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกั้ง นำกัน ดังดัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลำเพลินเต้ยสะเดิด เอาอีหล่าหัดว่าเด้อลูก
ได้ค่ะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
อัน
มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม หือ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน
สายนา น
ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน
อย่าสั่น อย่าสั่น
มาเต้ยสะเดิด
<laughs>
สืบสานตำนาน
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 เปิดผ้าม่านกั้ง
กัง
นำกัน
นำกัน
ดัง
ดังดั
ดั ง
ง
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง
อื้อฮือ ยังเสียงสั่นอยู่ อีหล่า
ตื่นเต้น
ยังตื่นเต้นบ่ทันได้มั่นใจ
สปีกสปีกสปีก
เออ ไม่ นางเอกใหม่ให้มาลองดู
โอ้สวยจังเลยน่าจะเป็นนางเอกเลยเนาะนี่น่าจะเป็นแอดมินช่องใหญ่
เชิญมา
เป็นแอดมิน
นั่ง
ช่องใหญ่
เชิญมานั่งฟังลำเพลินเอา
นะ
เชิญมานั่ง
ว่าดู ว่าดูสิมีลูกคอบ่เอา
ทำไมคะ
สิมีลูกคอบ่ เชิญมานั่งฟังลำเพลิน
โอ้
คุณแม่ปรับเสียงได้ตลอดเลยคุณแม่ปรับเสียงได้ตลอด
ย เฮ็ดบ่เป็นค่ะ
แม่พญาของแท้เลย
เออ เอาว่าดูเอา
แม่ย่าลำเพลินของแท้เลย
อันไหนก่อนค่ะ
เอาว่าคือย่าเฮ็ดว่าเนี่ย ฉันมานั่งฟังเพลินเออ
ฉันมานั่งฟังลำเพลิน
อืม อันนี้คือเอื้อน ไม่ใช่ลูกคอ
บ่เป็น
ไม่ใช่ลูกคอ อันนี้คือเอื้อนนะ เออ ๆ ๆ นี่คือเอื้อนเด้ บ่แม่นลูกคอเดะ ถ้าลูกคอนี่ต้องเฮ็ดคือย่านี่ เออ เนี่ย เราต้องใช้ลูกคอ
ต้องไปเรียนกับคุณย่าอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
เออ คันลูกคอนี่เขาเจ้าฟังเขาเจ้าสิสะออน แต่ว่าคันเอื้อนนี่คือฟังธรรมดา เออ ๆ ๆ ๆ นี่คือเป็นการเอื้อนธรรมดา ถ้าเป็นลูกคอนี่คนฟังเขาจะสะออน
เหมือนพี่ฝ้ายใช่ไหมคะ
เออ นั่นแหละ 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 ใส่กระพงเนาะเขินเขิน มาเซินกัน
เราต้องไปเรียนกับคุณย่าค่ะ
อยู่ริมหาด ฟ้อนเซินกัน
เออ
อยู่ริม หาน นี่มันสิเป็นทำนองของ ลำซอย เปิดผ้ากั้งลำเพลิน
ค่ะ
เอาประมาณนี้ล่ะ เอาคลิปหน้าจั่งเรามาเบิ่งกันใหม่บัดนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าไปเรียนกับคุณย่าค่ะ <laughs>
เออ <laughs> ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อาจจะมี เซอร์ไพรส์ถ้าสมมุติว่าหนูได้เนาะ แต่ว่าอย่าป่วยเด้อซุมเอกนางเอกละทั้งหลายแหล่นี่อย่าป่วยเด้อ <laughs> จับขึ้นเลยเด้นี่
เนาะก็น่าจะเป็นแอดมินน่าจะเป็นนางเอก
เออ เอาทั้ง
ขนาดจะไม่ได้แต่งหน้าเลยเนาะถ้าแต่งหน้าเข้าไป
เออเนาะ โอ๊ยหุ่นเนี่ย หุ่นหน่วยก้านมาแล้วค่ะ ได้เลยหุ่นหน่วยก้านหน้าตามาแล้ว เสียงก็ได้นะ เสียงนางก็มีแก้วเสียงอยู่ แต่ว่าแค่ไปหัดจังหวะทำนองอักขระแค่นั้นแหละ โอเค คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้อีหล่าคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ คันสนใจก็ทักมาเด้อค่ะพี่น้อง คุณยายคุณนายแม่เอ้ยจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าไปเนาะ น้องแอดมิน น้องสมาย เอาโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มไปก่อนพี่น้อง เอาคลิปหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ